เอาล่ะมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Balthazar นะครับผม คือ Balthazar นี่เป็นเกมเกมหนึ่งที่คล้ายกับ CombatWarriors นะ มีระบบ spin อะโอ้โหระบบมันคล้ายๆเหมือนพวก CombatWarriors ว่ะ แต่ในที่เนี้ยมันสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับผมต่อหนึ่งวันนะ คล้ายๆกับ CombatWarriors มีโอกาสได้ game pass ด้วยเหรอเดี๋ยวนะ มันมี วี ไอ พี ด้วยว่ะ เออว่ามันมีโอกาสสุ่มได้ game pass ด้วยเนี่ย แต่สิ่งที่อยากได้น่าจะเป็นพวกเครื่องบินอะ ไหนลองสุ่มสักหนึ่งทีดิ ไป ได้อะไรอะ โอ้ เฮ้ย อืมก็ได้ของดีไอ้น้อง เออ มันมีอัปเดตมาเยอะนะครับผมสำหรับ Balthazar ถึงแล้วผมมันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับ Combat แต่ผมว่ามันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่มันเล่นแล้วสนุกนะครับผม มันมีอาวุธใหม่อัปเดตมาป่าวะโจเท่าที่ดูอะมีปะ
เอ้ยมันมันจะมีของเล็กน้อยๆที่จะเข้ามาพวกโล่อะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในอาวุธระดับล่างๆหน่อย
โอ้นี่ไง ตอนแรกมันไม่มีนี่ไออะไรนะ มันเหมือนเป็นดาบ ดี เอส ป่ะ แต่มันเป็นแบบเวอร์ชั่นที่หักอะเออ อันนี้อันนี้ดาบนี้ไม่เคยเห็นสองหมื่นห้าว่ะ เฮ้ย ลองซื้อมาเล่นดิ ซื้อเลย โอเค มันจะใช้เงินค่าเงินสองค่าเงินนะ Dragon Slayer เหมือนเดิม เออ เหมือนอันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชันหัก เฮ้ย จากลองเล่นดูลองเล่นดู เพราะ Dragon Slayer ผมยังเงินไม่พอนะ หมายถึงว่าไอเงินออรัมเนี่ยน่าจะยังไม่พอนะครับ มันเป็นยังไงวะไออาวุธเนี้ย อืมเฮ้ยด่านมันเปลี่ยนไอ้น้อง เฮ้ย แม่งท่ามันเท่มากเลยอาวุธอะไรวะเรียบร้อย
โอ้เออ
finisher
เดี๋ยวนี้ขัดมา
ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเราขอลองอาวุธอันนี้หน่อยดิน้อง
เออ
อยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่ตรงที่เดิมเลย
ตอนนี้เหรอไหนลองดูดิ พี่ลองดู skill R มันมี special attack คืออะไรพี่ขอลองดูหน่อยดิ หุ้ย
โอ้โอ้
หุ้ย
นอนเลย
นอนเลยเรียบร้อยเอ้ยมันแบกกว่าตัวอะไรอ่ะมันมีแบกด้วยอ่ะมันมีตัว C อ๋อ C คือสไลด์ผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยเกม Balthazar เนี่ยผมเคยอยากรู้ระบบไงเหลือแต่โจเนี่ยโกไม่มีเนี่ยโอ้
เฮ้ย
อีเกือบตายเอาดาบมาแทงกูใครไอ้ดุ๊กมาดิดิอืมกูไม่ให้มึงแทงโอ้
ฮะ
โอ้
อะไร
ย
จับกู
เหี้ย มาดิวะได้เวลาได้ลองใช้ดาบดาบอะไรไม่รู้แต่มันมีออร่ากูลองละมาฮึบ อืม special อุ้ย โอ้เกือบตายฮึบมาดิฮึบอืมอุ้ยอุ้ยกดตัวอะไร parry กดตัว Q โอเคเดี๋ยวก่อนฮึบปาไม่โดนอืมโดนไปดิอืมฮึบสวยปาดาบไปหูหู สุดเทวดไอ้นางเบคอนก็ตัวอะไร finisher ตัวอะไรวะ
มันเล่นนานจัด
เออมันเล่นนานจัด อืมโดนหัวไปหนึ่งที โคตรแรงอุ้ยฮึบปา ปาดโอ้โห โคตรแรงดาบอะไรวะเชี่ย นี่ไม่ใช่ดาบ ดี เอส แต่แม่งเท่ว่ะอยากดูตอนแอนิเมชันเจ๋งใครมาว่ากูเป็นกล้วยปิ้งวะมึงรู้ไหมใครพูดอย่างงี้กูมันไม่เคยอยู่รอดสักตาย โอ้ย
จริงปะ
โอ้หลบก่อนฮึบฮึบหลอกมาจะเอานี่ไงโดนกูหลอกปั่นอืมโอ้โหโอ้ยโยรู้ชิโคตรแรง อย่าเลยพี่ เออกระโดน
เรียบร้อย
อืม
กูไม่เสียบโอ้โห
เดินไปเกินเสียบไม้เลยนาง อืมกูเอาเคเจก่อนอืม อุ้ยเคเจมันได้ดาบบีเอสว่ะเชี่ย เคเจตัวจริง โอเคสวยฮึบอุ้ยไม่โดน สวยปัน อืมกดตัวจีเหรอไม่ได้อะตัวจีอะตัวเฮดก็ไม่ได้เออตัวทีเหรอ
เฮ้ยอะไรไม่รู้ มันเล่นนานไม่รู้เลย
เออกูลืมไปแล้วมันกดอะไรวะ เท่าที่ดูดูเท่าที่ผมลองดูนะอาวุธใหม่น่าจะมีแค่ไอเนี่ยแหละไอไอดาบชิ้นนี้แหละมั้งเพราะว่าโยรู้กับไอดากอนสเลเยอร์ก็มีมานานแล้วหลอกปั๊บ
เรียบร้อยหลอกหลอกหลอกดี
อีระเบิดไข่วะแม่งเออแล้วไม่เป็นกูที่โดนคนเดียวแล้วมันยังรอดวะ อุ้ยเฮ้ยมีมีดสั้นด้วยเหรอธนูอ่ะเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าเล่นว่ะธนูน่าเล่นว่ะเดี๋ยวก่อนกูขอขอดู finisher กันยังเล่นไม่เป็นเราก่อนเล่นบุระยะไกลเออฮึบฮึบไปโดนฮึบปัน อืม อืมไอเบคอนจะไปได้ชิลิเคนไม่ให้มึงรอดหรอกหุ้ยสวย ตัวทีตัวทีกูกดแล้วกูก็อืมไม่ได้อืม
อ๋อ
มันได้แค่บางอาวุธป่าวะ
ว่าว่าลืมไปอาวุธมันไม่มี
อ่ะแสดงอาวุธนี้มันไม่น่ามีเลยถ้างั้นอ่ะอืม
ลืมจริงว่า ลืมแม่งลืมเลย
โอ้โหโอ้โหอุ้ยไอ้ดุกไอ้ดุกแรงไอ้ดุกแรงจะตายโอ้ยไอ้เชี่ยมี
แม่ง
skill แบบดาบ stun เอ้ยไอ้อาวุธมันมีแต่ละ skill มัน มีหลายอย่างด้วยเนี่ยเฮ้ยขอขอแสดงว่าอาวุธที่ผมใช้มันไม่มีธนูเอ้ยมันไม่มีไอ้ cutscene ว่ะ เนี่ยไอ้อาวุธชิ้นนี้ไม่มีเออ
ฟินิชเชอร์
finisher ไม่มีดังนั้น เฮ้ยแต่เมื่อกี้ธนูมีมีมีดสั้นด้วยนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะนี่กูเจอแล้วเออมันมีมีดสั้นด้วยนะเมื่อกี้ ไหนขอลองใช้ดิครับถ้าใช้ปั๊บอ๋อนี่ไงมีดสั้น โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออไม่เป็นไรกูมีธนู
อะไร
Hello guys.
อะไรเคเจมองอะไรเฮ้ย ฮึบ โอ้ยไอ้ธนูนี้แบบมันเป็นธนูที่ยิงได้รัวๆแต่ใช้กระสุน reload นานมากเลยนะ กดตัว คิว โอเค
ใช่
หลบ
แต่ถ้าตายสิตายไง
เออฮึบ finisher เลยกดทีอืมอุ้ยตัวหอก เท่ โคตรเท่ อืมเท่จริงอุ้ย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 มันมีมีดอุ้ยมีมีดโอ้โห เกือบตาย เงย
จานเราเลยจาน
อะไรอืม
จานเราเลยจาน
อืมกูมันนักโจ๊กไอ้น้องกูอะรู้สึกแล้วนะครับรู้หรือเปล่าฮึบฮึบ
มาแล้ว
อุ้ยโอ้โหยังอะไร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 อืม อืมอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหลบ
เอออะไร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 นี่โกโจ
กูจะเปลี่ยนธนูแล้ว
จานร้อยอืม
เอ อืมได้เวลากลับไปเป็นธนูสุดแข็งแกร่งของกูละไหนไหนมึงห้าวนะมึงปลุกจิตวิญญาณในตัวกูอะนี่เบียวเลย
แล้วมาอีกทีเป็นหมาป่าซะแล้ว
อะไรมึงจะวัดปะล่ะวัดไหมเฮ้ยมึงไหวไหมเฮ้ยธนูมึงอะ อืมบอกแล้วยิบกูยิบ พอกูอืมนักแม่นธนูไอ้น้องแต่กูมีนี้อยู่ดิ ฮึบ อืมส่งคอนครูไปเชี่ยเดี๋ยวเราจะสุดจะแค่เสร็จทั้งหมดหรือไม่เนี่ยอืมดึงหัว
เดี๋ยว
มาดิ
ผมมันเลยพี่จิ
อืมเรียบร้อยอาจารย์มึงกับครึ่งท่อนมาแล้วมึงรู้หรือเปล่า
จับ พี่น้อง
อืมยูจิเหรอยูจิเหรอนี่ไงโดนกูลอยหลังไปดิอืม ส่วนกูพี่ซองจินวูกูมีมีดนะมาดิ <laughs> กูไม่ให้มันรอดไอ้น้องกูเอาสุดตายซะไอ้ยูจิอ่ะ บอกแล้วอย่าให้กูได้หยิบอืมเพราะถ้ามัน reload ทัน
อืม
ชีวิตมึงจะหาไม่ไอ้น้องฮึบ เฮ้ยอะไร เลื่อนเลื่อนแล้วมันทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิเออแอบไปแอบไปอะไรยูจิข้างหลังมันทำไมนี่ไงหนึ่งหัว ฮึบอุ้ยอุ้ย อืมสบายเหรออะไรแล้วจะการทำไมอุ้ยใครมันแอบยิงกูวะ มันมีมือที่สามอยู่ใครวะ สวยยูจิแตกอืมยูจินิกตัวหนึ่งอืมกลางหัวหนึ่งเม็ด อ๋อไอ้นี่ไอเคเจเหรออืมหนึ่งเม็ดอะไรมึงจะการทำไมมึงจะการทำไมหืมมาดิ อืมมีสันแทงสวยเออเคจะตายอืมเจอกูโอ้ โทษทีกู
มานี่มานี่มามามาเออ
assassin แน่นอนกู assassin เดี๋ยวเอาดิมาดิมาดิกู assassin มึงก็มากู assassin เอออ้าว
เอา
โอ้อีเหี้ย assassin
อืมจะปั่นเลย
มั่ง assassin โก
แล้วจะได้เดือดีกล้วยปั่นนะฮะ
มึงรู้ปะทำอย่างนี้กับกูอ่ะ
อ่ะ
มันไม่ใครใครอยู่รอดเลยมึงรู้หรือเปล่าอยากรู้ปะทำไมดูนะ
จริงปะ อ่ะ
Nice.
ตรงนี้แหละ มึงอยากรู้ปะล่ะมึงอยากรู้ปะ โอ้ ยี่ห้า
ผมก็จะตายไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
ทำอะไรอะพี่
ยี่อยากโหด
พี่ทำอะไรอะพี่
อืมกูอยากกูฟูกะหนึ่งทีอุ้ยชี้ชี้ตายตายตายอีกทีนึงฟูกะฮึบอื
เนี่ย ดีนะต่อ
ม ฝันดีไอ้น้อง
ทัน